สิ้นปีแล้วหลายคนก็คงได้หยุดพักผ่อน แต่สำหรับฝ่ายบุคคล แล้วนี่คือฤดูของการประเมินผลงานประจำปี ในขณะที่คนอื่นๆกำลังพักผ่อน ฝ่ายบุคคลกลับต้องเผชิญกับความท้าทายในการสรุปผลงานทั้งปี ให้ออกมาเป็นตัวเลขเพียงตัวเดียว เคยดูผลประเมินแล้วคิดไหมว่า นี่มันเกี่ยวกับฉันจริงเหรอเนี่ย คุณไม่ได้คิดไปคนเดียวหรอกนะ บางครั้งผลลัพธ์ที่ออกมาก็รู้สึกไม่ยุติธรรม หรือไม่ตรงกับผลงานจริง ๆ ของเราเลย ฝ่ายบุคคลต้องตัดสินคนเป็น10หรืออาจจะ100คน ซึ่งแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เหมือนกับการเปรียบเทียบคนที่เก่งในเรื่องสปอร์ตชีตกับคนที่ร้องเพลงเก่ง ในที่ประชุมความกดดันมันสูงมาก และความผิดพลาดก็เกิดขึ้นได้ ไม่ใช่เพราะฝ่ายบุคคลใจร้ายนะ แต่เพราะเราทุกคนเป็นมนุษย์เหมือนกันแอบอ่านเตียนลบกันอคติแอบแฝงเข้ามาได้ และบางครั้งก็มีการใช้ทางลัด วันนี้เราจะมาเจาะลึก5ข้อผิดพลาดที่พบบ่อยที่สุดในการประเมินผลของฝ่ายบุคคล และจะแชร์เคล็ดลับที่เป็นประโยชน์เพื่อให้ทุกอย่างยุติธรรมมากขึ้น มาเริ่มกันเลย Recency bias คือการตัดทีม bias คือการตัดสินคนจากผลงานแค่2สัปดาห์ล่าสุด ไม่ใช่ผลงานตลอดทั้งปี ไม่ใช่ผลงานตลอดทั้งปี The Halo Effect The Halo Effect Zin คือช่วงเวลาดีเพียงครั้งเดียวทำให้เราลืมเรื่องอื่นทั้งดีและไม่ดีไปหมด ให้คะแนนตามความรู้สึกเหรอ นั่นเหมือนกับการนำทางด้วยเข็มทิศที่เสีย ควรใช้ข้อมูล ไม่ใช่สัญชาตญาณ กำหนด KPI ผิดเหรอเอาไว้ฟิอาร์มเซนั่นเหมือนกับการขอให้ปลาปีนต้นไม้ การให้feedback และคะแนนก็จะไม่มีความหมาย ไม่มีข้อมูลผลงานเหรอ นั่นเหมือนกับการไปศาลโดยไม่มีหลักฐาน ควรเก็บหลักฐานไว้เสมอ การประเมินผลประจำปีเป็นเรื่องยาก แต่ก็เป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสำหรับการเติบโต อย่าเพิ่งให้คะแนนไปเฉยๆแต่จงใช้การประเมินเพื่อสร้างความเป็นธรรมและกระตุ้นทีมของคุณ Year End Evaluation ไม่ใช่แค่ให้คะแนน แต่คือเครื่องมือสร้างความแฟร์และพัฒนาองค์กร หลีกเลี่ยง bias ใช้ data match KPI และ calibrate คะแนนให้ดี จงเป็นโค้ชไม่ใช่แค่ผู้ตัดสิน ชี้ให้เห็นถึงชัยชนะ จัดการกับข้อผิดพลาด และวางแผนสำหรับฤดูกาลหน้าไปด้วยกัน หลีกเลี่ยงอคติ ใช้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือ ตั้งเป้าหมายที่เกี่ยวข้อง และปรับเทียบผลลัพธ์ให้ถูกต้อง นั่นคือวิธีที่คุณจะเปลี่ยนการประเมินจากที่ทำให้เสียกำลังใจให้กลายเป็นการพัฒนา และทำให้ทุกคะแนนมีความหมาย ขอบคุณที่รับชมครับ